ใครที่กำลังมองหากระบะนะคะ เกียร์ออโต้ยกสูงนะคะ คันนี้เลย Toyota Revo สองจุดแปด จี นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้า ตัวรถเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลย เป็นรถยกสูงนะคะ ลูกค้า อ่า อันนี้ล้อจากโรงงานเลยนะ ล้อแม็กจากโรงงาน เดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันกัน ด้านหลังนะคะ กว้างมาก เปิดได้นะ เหมาะสำหรับบรรทุกของนะคะ แบบว่าไปเที่ยวข้างนอกอะไรเงี้ยบรรทุกของได้เยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูภายในกันค่ะ ภายในคันนี้นะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังนะ เบาะคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า คันนี้มีแอร์แบ็กหกลูกนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เป็นปุ่ม push start นะคะ มีจอมาให้นะคะ อ่า มีเชื่อมบลูทูธ ยู เอส บี ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม แปด สี่ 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 ได้เลยค่ะ